ผมสงสัยจริงๆนะครับว่าคนที่ซื้อรถจีนยี่ห้อต่างๆ ที่มีนโยบายตัดราคา สเปคล้นๆเกิน segment เนี่ยเขาไม่แคร์เรื่องความน่าเชื่อถือของแบรนด์หรือบริการหลังการขายเหรอครับเขาไม่รู้จริงๆ
อืม
หรือเขามีมุมมองการซื้อรถไม่เหมือนกับผมนะฮะเพราะผมจะมองที่ความน่าเชื่อถือและบริการหลังการขายเป็นหลักครับเพราะปัจจุบันก็ยังเห็นได้อยู่เรื่อยๆนะฮะตามกลุ่ม
อืม อืม
Facebook ที่รถพบปัญหารถรออะไหล่นะครับไฟแนนซ์ไม่ปล่อยบริษัทแม่เจ๊งหรือจริงๆมันมี ไอ โอ รถจีนอย่างที่ลือๆกันนะครับโอ้โห
ปอรอด้วยอ่ะ
ปรแรกเริ่มเดิมทีผมเห็น option รถจีนมันยั่วยวนบวกราคาถูกยังอยากซื้อครับแต่พอเจอแบบนี้บอกเลยว่าราคา
ราคาคืองี้ก่อนที่มาจัดรายการวันนี้เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ
ครับ
จ้ะ
เออ
ฉันออกจากบ้านมาประมาณสักบ่ายสามหน่อยๆ
เออ
ฉันก็ไปจอดรถที่อีปั๊มบางจากใกล้ๆบ้านฉัน
ครับ
ซึ่งปกติฉันจะต้องเอารถไปล้างแต่วันนี้ฉันก็ไม่ได้ล้างเพราะรถมันคลีนอยู่แล้วฉันก็เลยไปจอดแวะในปั๊มบางจากตรงนั้นเดินเข้าไปมีคุณพี่ท่านหนึ่งอายุน่าจะประมาณน้องชายพ่อกูอ่าคุณพี่ก็ใส่แว่นอาจจะผมเริ่มจะแบบสีดอกเรานิดๆละสั่งเสร็จปุ๊บมานั่งรอเออใช่ที่เอ่อวิจารณ์เรื่องรถใช่ไหมครับเขาไม่รู้จักอ๋อใช่ครับผมอ๋อนี่ผมดูคุณอยู่ใน
ครับ อืม
TikTok แล้วครับอ๋อโอเคครับเอ่อยังไงก็ดูในช่องทางอื่นด้วยนะครับเพราะว่าช่องทางอื่นเราก็มีนำเสนอข้อมูลแตกต่างกันอะไรเงี้ยเอ่อวันนี้ก็เล่าไปเขาก็เริ่มเริ่มบทสนทนาแล้ว
ครับ
อืม
อืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ประสบภัยรถจีนอย่างที่คุณว่านะครับฮะอ๋อผมใช้
อ่าผู้ประสบภัย
Neta X ครับ
โอ้โหประสบภัยหนักประสบภัยหนัก
เต็มเต็มเลย แกจอดชาร์จอยู่ตรงไอ้หัวชาร์จสมาร์ทไอ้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 สปาร์คใกล้ๆตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห ประสบ
อืม
เออ
ภัยมา
คือเท่าที่ฟังเหตุผลเนี่ยเหตุผลพี่เขาเนี่ยคือเราเข้าใจได้คือเขาไม่ได้มองเรื่องของ branding อะไรต่าง
อืม
แต่เขามองว่าเขาอยากจะลองเขาอยากจะใช้เขาอยากจะมีประสบการณ์
อ่ะ
อืม
ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
อืม
แต่พอเจอแบบนี้เขาเองเขาก็ทำใจเขาเองก็อยู่ในสภาวะคือไม่รู้จะทำยังไงได้ก็ผ่อนไปอีกเหลือสามปี
อืม
ที่ต้องผ่อนต่อ
อืม อืม
จะทำยังไง
อืม
ก็เราก็เลยจะบอกว่าถ้าสามารถขายออกไปได้ก็ขายออกไปเถอะ
มันขายไม่ได้อะดิเพราะไฟแนนซ์มันล้นไง
แต่ตอนนี้คือมันขายไม่ได้เพราะมันไม่มีใครรับซื้อแล้ว
ใช
ถูก
เออเพราะฉะนั้น่ก็คงต้องผ่อนไปจนทั้งหมดแล้วพอผ่อนไปจนหมดปุ๊บทีนี้หลังจากนี้แล้วเขาจะทำยังไงรถคันนี้ต่อ
อืม
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โหมองไม่เห็นอนาคตของรถคันนี้เลย
ก็พอจะสาม
เราได้แต่เราได้แต่ภาวนาว่าขอให้ขอให้เขาสามารถที่จะคุยกับไฟแนนซ์แล้วปล่อยหรือปิดหรือทำอะไรก็ได้ที่จะเอารถคันนี้ออกไปจากตัว
หรือหรือมี
ไม่ได้อะเขาก็ต้องเพิ่มเงินเพราะว่าเขาอะซื้อตอนราคาเจ็ดแสนกว่าแล้วตอนเนี้ยราคามือหนึ่งมันลดเหลือสี่แสนกว่า
หรือมีทางออกที่ดี
อืม
แล้วมือสองคุณจะรับเท่าไหร่
มือสองเต็มที่ก็สองแสนนะ
เออแต่ว่านี่ไฟแนนซ์เขาหยุดเป็นผมว่าห้าหกแสนนะฮะคุณต้องคุณต้องมาจ่ายไฟแนนซ์เพิ่มสองแสนเพื่อทิ้งรถคันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกปะล่ะก็ต้องยอมใช้ต่อ
เออ อืม
อืม
เหลืออย่าง
แล้วก็เสี่ยงดวงเอาว่าจะมีอะไรเสียไม่เสีย
เหลืออย่างเดียวแล้วคือใช้ไงให้มันคุ้ม ดีที่สุดได้แค่นั้นแหละ
มันไม่มีมันไม่มีคำว่าคุ้มแล้วพี่เอาจริง
ไม่หมายถึงว่าก็ต้องใช้ต่อไปไงเพราะมัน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 อยู่ในสภาพที่
เออ
ตกกระไดพลอยโจร
ไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอดแล้วอ่ะ
เอาเอาเอาเนต้าเอ็กมามาขายพี่ตอนพี่ซื้อปะล่ะ
ไม่ซื้อ
ก็ใช่ไง
เออ
เออ
คน
นี่ไง
แล้วจะเขาจะทำยังไงอ่ะ
ยังไม่รับซื้อเลย
คือเราเราเราฟังเราฟังพี่เขาพูดแล้วเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดใจพอสมควร
ถูกป่ะ
ว่านี่คือสิ่งที่
อืม
ผู้ผลิตจีนรายนี้ทำกับประเทศของเราแบบนี้ทำกับคนไทยของเราแบบนี้ปัญหาคือลูกค้ารายอื่น ที่ยังไม่ได้เจอประสบการณ์เดียวกันกับที่พี่เขาเจอ
อืม
จะไม่มีวันเข้าใจหรอกต้องมาเจออย่างที่เขาเจอต้องมาเจออย่างที่ลูกค้าเนต้าเจอ
ก็
ฉันก็ได้แต่เตือนไปแล้วพยายามเตือนทุกช่องทางเตือนด้วยวิธีการต่างๆทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งทางอ้อมโลกทั้งทางขึ้นเขาลงห้วยกูเตือนหมดแล้วก็ถือว่ากูได้ทำหน้าที่ที่ของกูที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
เพราะแม้กระทั่ง พี อาร์ เนต้าตอนที่เขายังทำตลาดอยู่เขาก็ยังไม่กล้าส่งรถมาให้กูเพราะเขารู้ว่ากูสับแน่
ค่ะ
แต่พอกูลองขับจริงๆรถมันก็ไม่ได้เลวร้ายมันก็พอใช้ได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยกระแสด่ากูก็แรงเหลือเกิน และพอหลังจากที่เนต้าไปแล้วตอนนี้เป็นยังไงตาสว่างกันบ้างไหมกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เราก็ต้องพูดได้สองมุมว่าเราได้เตือนแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
มันคือเงินของคุณคุณตัดสินใจเองนะ
ในเมื่อผู้ ในเมื่อผู้ผู้บริโภคเลือกที่จะตัดสินใจแบบนั้นก็ต้องได้บทเรียน
ต้องรับต้องได้รับบทเรียนและได้รับความเสี่ยงของตัวคุณเองนะ
เขาเรียกว่าคุณเลือกอะไรคุณต้องยอมรับผลที่มันจะตามมาให้ได้
ถูกต้องตามนั้นครับ
นะครับ